3 2 1 กด
อุ้ยตุนตุนหลุดเลย
<laughs>
<laughs>
อันนี้พร้อมเป๊ะเลย อันนี้พร้อมเป๊ะเลยค่ะตุน
สามคนจะพร้อมกันเป๊ะเลย <laughs>
โอ้ค้างโอ้ย
อ่ะพร้อมนะทุกคน
พร้อมครับ
3 2 1 กด เอ้ย
เอ๊ะ
โคตรหล่อ
หล่อ
ไม่มี
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การีนา Free Fire ครับ วันนี้มาดู skin ปืน AK skin ใหม่กัน ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็น skin ปืนที่น่าจะแพงที่สุดในเกมตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มันก็แค่กิจกรรมหมุนวงล้อมันจะไปแพงที่สุดในเกมได้ยังไง ก็คุณผู้ชมเข้าใจถูกแล้วครับ ไอ้ปืนที่มันอยู่ในวงล้อเนี่ยมันไม่แพงนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยเราก็กดหมุนๆไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไอ้เจ้าหินแบบนี้มาด้วย หินเกล็ดมังกร มันจะแพงก็ตรงไอ้หินเนี่ยแหละครับ มันต้องใช้ในการอัปเกรดตัวปืนนะฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ได้ปืนก่อนมาดูซิว่ามันจะหมดเท่าไหร่ ออกอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ คือวงล้ออันนี้ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลย ผมว่ายังไงมันก็น่าจะออกอันท้ายๆแน่นอน วงล้อเนี้ยถ้าเราหมุนทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เพชรทั้งหมด 1,582 เพชรนะครับ ก็ยังไม่ได้แพงอะไรมากมายยังจิ๊บๆอยู่ แล้วก็จะได้ไอ้กล่องเหลืองๆ 3 กล่องด้านขวาด้วยนะครับ ในกล่องนี้มันจะมีไอ้หินอัปเกรดแถมมาให้ด้วยเนี่ย 1 เม็ด แล้วก็เป็นพวก คูปองอะไรอีกนิดหน่อยครับ ทีนี้มาดู step ต่อไปกันครับ พอได้ปืนมาเสร็จก็กดเข้ามาที่หน้านี้เลย อัปเกรดปืน ตอนแรกมันจะล็อกเอาไว้แต่ว่าตอนนี้ปลดล็อกให้แล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่มันก็จะมี skin ปืน AK Blue Flame Draco อยู่นะครับ พอคลิกเข้ามาก็จะมาเจอหน้านี้ฮะ มีปุ่มแอนิเมชันให้ดูด้วยนะ ไหนขอชมหน่อยสิ ว้าว เป็นมังกรน้ำแข็ง นี่ โอ้โห พ่นไอซ์ใส่ AK ว้าวยิงเสร็จนี่เป็นประกายสีฟ้า สลายร่างส่งวิญญาณขึ้นหวันกันเลยทีเดียวนะครับ แค่เอฟเฟกต์นี้ก็แบบว่าสวยหรูดูแพงมากๆเลยนะฮะ ซึ่งในหน้านี้ครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดเลเวลของปืนได้สูงสุดถึง 7 เลเวลด้วยกันนะครับ โดยในแต่ละเลเวลเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถแล้วก็ปลดล็อกเอฟเฟกต์ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งความแพงของ skin เนี้ยมันจะอยู่ตรงที่เราต้องไปซื้อหินเพื่อมาอัปเกรดปืนนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็ยิ่งใช้หินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมคิดว่าคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แหละ ว่าถ้าร่างสุดยอดเราต้องใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูหินที่ต้องใช้ในแต่ละระดับกันเลยนะครับ และเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะมาบอกความสามารถทั้งหมดในแต่ละเลเวลอีกทีหนึ่งครับ มาเริ่มกันที่เลเวล2ก่อนเลย ที่เลเวลนี้จะใช้หินแค่ 30 ก้อนเท่านั้นเอง ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ และที่เลเวล 3 ที่เลเวลนี้จะใช้หินเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยก็คือทั้งหมด 60 ก้อนครับ นี่เริ่มมีปีกงอกขึ้นมานิดนึง ส่วนที่เลเวล 4 อันนี้ก็ใช้หินเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งก็คือ 120 ก้อน เริ่มขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับ และที่เลเวล 5 หินที่ต้องใช้ก็จะทบขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งก็คือ 240 ก้อนเลยนะครับ โอ้โห และที่เลเวล 6 ตอนนี้จำนวนหินที่ต้องใช้มันจะไม่ใช่แค่ทบไปเท่าตัวแล้วนะครับ เพราะว่าที่เลเวลนี้คุณจะต้องใช้หินทั้งหมด 400 ก้อนเลยครับ โอ้โห และที่เลเวล 7 ร่างสุดท้าย ใครที่จะเปลี่ยนใจก็ยังทันอยู่นะครับ เพราะว่าที่เลเวลนี้คุณจะต้องใช้หินทั้งหมด 600 ก้อนเลยนะครับ โอ้โห จะแพงไปไหนครับเนี่ย ผมจะสรุปให้เลยนะครับว่าวันนี้โดนไปทั้งหมดกี่เพชร รวมแล้วทั้งอัปเกรดแล้วก็ซื้อปืนเนี่ยใช้เพชรไปทั้งหมด 13,462 เพชร หรือถ้าคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ 3,800 บาทเท่านั้นเองครับ โอ้โห
What? What the fuck?
ทีนี้มาดูกันว่าที่ผมเสียไป10,000เพชรเมื่อกี้เนี้ยผมได้อะไรกลับมาบ้างครับ มาเริ่มกันที่ skin ปืนเลเวล 1 ก่อนเลย ที่เลเวล 1 เนี่ยเราก็จะได้เป็นปืนโมเดลใหม่กับอัปเกรดค่าสถานะก็คือ damage 1 ลั่น 1 แล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ 2 นะครับ แต่ถ้าเราอัพขึ้นมาเลเวล 2 ปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้ก็คือแถบชื่อเวลาสังหารครับ เนี่ยจะมีแถบชื่อแดงๆด้านบนนะ เป็นแถบที่แบบแถบพรีเมียมมากเลยอะแถบเนี้ยมีเอฟเฟกต์แสงสีฟ้าแล้วก็เป็นป้ายสีแดงด้วย และก็ค่าสถานะจะดีขึ้นครับ ก็คือจากลบความเร็วเคลื่อนที่ 2 เนี่ย จะเหลือแค่ลบ1เท่านั้นเอง เนี่ยเลเวล1ลบ2นะ เลเวล2ก็ลบ1ครับ คือเดินไวขึ้นนิดนึง ส่วนเลเวล3อันนี้ตัวปืนจะเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ เนี่ยก็จะเป็นมังกรแล้วก็มีปีกงอกออกมา คล้ายๆกับมังกรน้อยนั่นเอง ส่วนค่าสถานะจะเหมือนเดิมครับ และที่เลเวล4อันนี้เราจะได้เอฟเฟกต์ปะทะก็คือเวลาเรายิงศัตรูมันจะมีแสงสีฟ้าขึ้นที่เป้าหมาย ก็ค่อนข้างจะฟุ้งฟิ้ง อันนี้ผมชอบมากนะครับ มันเห็นชัดเลยเวลายิง แล้วก็ค่าสถานะของตัวปืนก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ damage จะบวก1แต่ว่าลั่นเนี่ยจะเป็น2แล้วนะครับ จากเลเวล3เนี่ยมันลั่น1แต่เลเวล4เนี่ย ลั่น2ครับ อันนี้เป็นค่าสถานะที่ผมชอบมากๆเลย damage 1ลั่น2และที่เลเวล5อันนี้เราจะได้เอฟเฟกต์ยิงก็คือตรงปากกระบอกปืนเนี่ยมันจะเป็นแสงสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างฟุ้งฟิงแล้วก็เท่เลย แล้วก็ได้เอฟเฟกต์สังหารด้วยนี่ คือเวลายิงศัตรูปุ๊บแล้วเขาตายเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นวิญญาณมังกรพุ่งขึ้นฟ้าไปนะครับอันนี้สวยมากและคนอื่นๆก็เห็นด้วยนะไม่ใช่แค่ตัวเราที่เห็นนะครับ และที่เลเวล 6 อันนี้โมเดลปืนเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ครับเป็นมังกรแบบโตเต็มวัยตัวเบ้อเริ่มเลย เนี่ยอันนี้ยังเป็นมังกรน้อยอยู่ใช่ปะพอเลเวล 6 ปุ๊บก็จะกลายเป็นมังกรตัวใหญ่มีปีกสวยงามนะครับแล้วก็สามารถปลดล็อก ability สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall ได้ด้วยก็คือยิง ice wall แตกไวขึ้นนั่นเอง และที่เลเวล 7 ร่างสุดยอดครับอันนี้ตัวมังกรโตเต็มวัยเนี่ยก็จะมีแสงเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นฮะเนี่ยอันนี้เลเวล 6 แสงมันจะน้อยๆใช่ปะพอเลเวล 7 นี่แบบโอ้โหเพลิงออร่านี่มาเต็มเลยนะมังกรใช้ฮาคิบ่นี่ แล้วก็มีท่าทางพิเศษด้วยครับนี่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นท่าที่โคตรเท่โคตรหล่ออ่ะ ลองนึกภาพเวลาเอาไปกดใช้ในฟรีสไตล์นะมันจะเท่ขนาดไหนนะครับเนี่ย โคตรเท่ โอ้หล่อจัดๆนึกว่าเทพเจ้าธอร์ซึ่งไอ้ท่าทางอันนี้มันไม่ใช่ท่าทางที่เราต้องถือปืนถึงจะใช้ได้นะครับมันเป็นท่าทางที่ อยู่ในท่ากดใช้เลยเนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ในวงล้อกดใช้ท่าได้เลยนะครับเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้ใช้ AK skin นี่แล้วแต่ว่าเราก็ได้ท่าทางมาแล้วอาจจะกดเล่นเมื่อไหร่ก็ได้อ๋อ โคตรเท่โคตรหล่อและที่สำคัญเลยคือโคตรเกลือ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาไอ้ท่าเนี่ยมากดเล่นในฟรีสไตล์ดูนะครับผมใส่หัวคาบุกิมาด้วยนะเห็นเด็กๆเขาชอบก็บอกหัวนี้มันดูแพงดูหล่อนะฮะนี่ผมนี่กดโชว์เลยชูมือขึ้นฟ้าเรียก AK ออกมาเลย เดี๋ยวดูดิว่าจะมีคนมาหาผมปะ ตอนนี้ยังไม่มีนะตอนนี้ผมมีแค่หน้าม้า3คนนะ <laughs> มากดเล่นกันอยู่3คนเฮ้ยเริ่มมาแล้ว เฮ้ยเริ่มมาแล้วจริงอ่ะ นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมแค่เดินเข้ามาแล้วกดท่าเล่นนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยดูคนนะดูคนนะผมว่าเริ่มมีคนมองอ่ะ คือมันเด่นแล้วมันก็เท่อ่ะถ้าไม่มีใครมีเรามีอยู่คนเดียวในห้องดูดิ เนี่ยเวลายิงมันก็ขึ้นเอฟเฟกต์อ่ะเห็นปะ โอ้สวยแจ่มเฮ้ยคนเริ่มมามุงแล้วดูดิดูดิดูดิ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมแค่เอาปืนมายิงเล่นแล้วก็กดท่านะครับ สาวเริ่มมามองแล้วนะนี่ผมนี่ยิงโชว์เลยอะไรคนดังดังอะไรผมไม่ได้เปิดลำโพง นี่ดูท่านะนี่ขวานฟ้าหน้าดำเฮ้ยจุ๊บปุ๊บเรียก AK ออกมานี่ยิงพ่นไฟใส่หน้าไปหนึ่งที เป็นไง ดูครับดูคนนี้แบบเริ่มมาล้อมแล้วนะเห็นป่ะ มันเท่ขนาดไหนอะคิดดูก็หมื่นกว่าเพชรอะเท่ไม่เท่ก็คิดเอาอะ <laughs> นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ ยิงโชว์ปุ๊บนี่สาวมาปั๊บเลยนะ โอ้โห skin มันโหดไปนะบางที เนี่ยยิงแล้วเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้ครับ ยิงสาวเลยเจอสาวเราเอาปืนนี้ยิงโชว์รับรองสาวติดแน่นอน เนี่ยดูคนนี้เมื่อกี้ตอนแรกไม่มีเลยนะเห็นไหมตอนนี้คนนี้เป็น10คนแล้วนะครับมายืนล้อมเนี่ย โอ้ เท่มากอ่ะซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้มีแค่ปืนกับท่าเต้นที่ดีๆนะฮะดูเอวนะฮะดูเอวนี่ดูเอวนะฮะดูเอวดูเอวเอวผมก็ดีนะฮะนี่ <laughs> เอวอย่างพริ้ว มาทีนี้เรามาดูการใช้งานจริงกันบ้างคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มันหล่อเท่เฉพาะในฟรีสไตล์หรือเปล่าเอามาใช้จริงมันจะกากหรือเปล่าอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเอามาใช้จริงมันก็ยังหล่อเท่เหมือนในฟรีสไตล์นะครับเท่กว่าด้วยซ้ำเพราะเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มเข้ามาคือถ้าเราใช้ยิงศัตรูได้เนี่ยเราจะแบบเท่มากเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนศัตรูยิงล้มเนี่ยก็เตรียมไปโดดใหม่ได้เลยเพราะว่าโดนซ้ำแน่นอน โดนซ้ำแน่นอนข้อหาใช้ปืนแพง ใช้ปืนแพงคนหมั่นไส้อ้าวนี่ไง ลงปุ๊บเจอปั๊บ เฮ้ยวันนี้โชคดีนะครับเนี่ยลงมาก็เจอเลยเป็นปืนกระบอกแรกนะครับไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มานานมากแล้วอยากรีวิวปืนไหนก็เจอตั้งแต่ต้นเกมเป็นอะไรที่ดีมากๆ เนี่ยเห็นไหมเวลาผมยิงศัตรูอ่ะมันจะเป็นเอฟเฟกต์แสงฟ้าๆขึ้นที่ตัวเขาเลยนะครับอันนี้ชอบมาก เนี่ย เอฟเฟกต์สีฟ้าชัดเจนเลย แล้วพอเขาตายมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ดวงวิญญาณ บินขึ้นท้องฟ้าไปด้วยนะครับ ว้าว และเจอ AK คู่ด้วยเว้ยเฮ้ยวันนี้เอ๊ะทำไมดวงดีแปลกๆ ปกติลงมากว่าจะเจอนานนะครับแต่เกมนี้ลงปุ๊บเจอปั๊บแล้วไม่ได้เจอแค่กระบอกเดียวด้วยนะเจอ2กระบอก สะพายคู่เลยแบบนี้เนี่ยยังไม่ต้องควักขึ้นมายิงคนหรอกเอาแค่สะพายหลังนี่ก็เท่แล้วอะ
ว้าว
แล้วตัวเมื่อกี้เขามาคนเดียวเหรอครับเนี่ยลงบีมาน่าจะมาเป็นตี้นะ ไม่แน่ว่าอาจจะอยู่ในเมืองเดี๋ยวต้องรีบไปตามหา โอ้นู่นเห็นละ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  อยู่บ้านนู้น บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย บ้านหน้าเนี่ยซ้อนหน่อยเพราะเดี๋ยวผมจะเอา AK ชาร์จ กระบอกนี้มันลั่น2มันควรจะชาร์จได้ ล้มหนึ่ง นี่ดูเอฟเฟกต์บอยบินขึ้นท้องฟ้า สีฟ้าแจ่มเลยอะ ยิ่งอยู่ที่มืดๆมันจะยิ่งเห็นชัดนะครับในบ้านในอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ว่าด่านทะเลทรายก็น่าจะเห็นชัดด้วยแหละทะเลทรายมันจะเป็นแบบ map ออกโทนสีส้มๆใช่ปะและเอฟเฟกต์อันนี้มันเป็นสีฟ้ามันน่าจะตัดกันดีนะครับ ผมยังไม่ได้โชว์ปืนให้คุณผู้ชมดูเลยนี่นะ นี่มาดูความสวยกัน นี่ เทป่ะเทป่ะ สวยจัด 10,000 เพชรนะครับก็ 3,000 กว่าบาทเองอะครับ ไม่สวยได้ไง ไหนดูท่าเต้น นี่โอ้โหเบ่งพลังเฮ้ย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 เดี๋ยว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  เล่นไม่รู้เรื่องเลย กำลังโชว์ท่าเต้นอยู่ดึงพลเสบียงก่อน แม่ซ้ำไม่ได้ครับเนินนั้นถ้าเกิดว่าเขาล้มเขาก็ดึงกันได้เดี๋ยวเราหามุมยิง หัวแตก ล้มหนึ่งตรงเต็นท์ ดันเลยดันเลย สองคนปะเมื่อกี้เห็นแค่สองเอ้ยยังไม่หมด เต็นท์เต็นท์เต็นท์อีกหนึ่งเต็นท์อีกหนึ่ง ล้มหนึ่ง แม่ไม่ทันเฮ้ย ไม่ทันไม่ทัน ขวาอีกหนึ่ง ตีเดียวกันปะ พอจะมาก็มาสองทางเลยไม่รู้จะเอาตี้ไหนก่อนเลยเดี๋ยวไปดันขวาก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนเหมือนแจ็คกี้จะโดนนะ วันนี้แจ็คกี้เล่นเป็นพลสเกลให้นะครับถ้าเกิดว่าเจอศัตรูก็จะบอกตำแหน่งแล้วก็ทีมหลักจะตามเข้าไปยิง นะเห็นแล้ว วิ่งลงเนินไป โอ้ไม่น่ารอดอะวิ่งลงแบบนี้มันเนินโล่งนะข้างล่างอะคอยดูเอฟเฟกต์นะ โอ้โห โคตรเด่น เด่นมาก ยิงแล้วแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งขึ้นที่ตัว ตอนนี้ scout ผมไปเช็คคนแถวสนามยิงปืนกับสุสานให้นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งตามไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าเจอคนเนี่ยเราจะช่วยยิงได้ทัน เราต้องวิ่งลายเดียวกัน มีปะ มีคนเหรอเหมือนแจ็คกี้จะส่งสัญญาณมาว่ามีคนนะ นี่ไง ล้มหนึ่งกลางอากาศ เฮ้ย ล้มสอง เอ้าล้มสามหมดตี โทษทีปืนดีด หัวแตกเฮ้ยมีอีกเหรอ สองตีเลยเหรอ เสียงมาข้างหน้า เจ็บนั่นน่ะหลังกองฟางตัวหนึ่ง ในบ้าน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 ตัวหนึ่ง ชั้นสองชั้นสองบ้านแอล ขึ้นหน่อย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 ไม่มีปืนชาร์จเอา AK นี่แหละชาร์จ จูเก่งนะคนนี้ เฮ้ย ถอยแป๊บ AK ไม่สู้ปืนลูดนะ เฮ้ย สวยแล้วไอวอลหมด สวย สวยสวยมาก สวยมากผมเนี่ยล้มสวยมาก <laughs> โดนปืนลูดโถม โถมผมสองคนเลยอะแล้วไอวอลก็หมดด้วย เนี่ยใช้ปืนแพงก็แบบนี้แหละ ปืนแพงหัวคาบุกิเนี่ยมีแต่คนหมั่นไส้ ห้าวไงไปเล่นขอบวง เจอตี้ตึงเขางัดเข้าให้ อย่างว่านะ AK คู่มันก็เสียเปรียบปืนชาร์จนะครับเฮ้ย ล้มหนึ่ง ไอวอลหลังไอวอลเขียวอีกตัวหนึ่ง โถมหน่อยโถมหน่อย โถมเลยอย่าให้ตั้งตัวเจ็บหนัก เจ็บหนักบอกเลย บินขึ้นสวรรค์ไปเป็นวิญญาณมังกรนะคนนี้ โอ้เอฟเฟกต์สวยมาก ชอบจริง ผมว่าผมน่าจะเล่น AK อีกหลายคลิปอะบอกไว้เลยนะครับ ตอนนี้เห่อ skin นี้มาก ชอบเอฟเฟกต์มันนี่แหละแล้วเวลาสังหารคือโคตรเด่นอะป้ายชื่อมันจะเป็นแบบมีออร่าล้อมรอบนะครับมันเด่นกว่าป้ายชนิดอื่นๆเลย ตอนนี้ก็เหลืออีก5คนนะครับคนหมดไวมากตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวลาประมาณตี 2นะผมอัปเกรดปืนเสร็จก็มาอัดคลิปเลยเฮ้ยมีคนข้างล่างบ้านแอล น่าจะ อยู่บนบ้านนะหลังนี้คนชอบมาแคมป์เยอะมาก ใครเคยมาแคมป์บ้านนี้ก็สารภาพมาซะดีๆแต่มันเป็นมุมที่ดีนะ แต่มันมีจุดอ่อนอยู่บ้านเนี้ยถ้าผมปีนขึ้นเนี่ยมันจะสามารถยิงได้ ล้มหนึ่ง ล้มสอง บนบ้านปะ หลังลู่เหรอหลังลู่แบบนี้มันต้องเจอระเบิดสูตร ระเบิดสูตรเตี๋ยว ดึงสลัก ลาก่อย <laughs> ระเบิดสูตรเตี๋ยว เคลี้ยงใครก็ตายอ่ะบอกตรงๆแค่กะเวลาให้ดีเท่านั้น เฮ้ย มีคนข้างหน้าข้างหน้าน่าจะ ตัวสุดท้ายหรือเปล่าตอนนี้เหลือแค่2คน เฮ้ยเดี๋ยวแจ็คกี้โดนละ แจ็คกี้ แนวหน้าผมโดนละ ยิงทีมผมทำไมหืม เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เหลือตัวเดียว โอ้โหเล่นซ้ำด้วยซ้ำเหรอ ซ้ำเหรอซ้ำมาซ้ำกลับอ่ะไม่โกง อันนี้แฟนหลุยงั้นคนนั้นก็น่าจะหลุย นี่หลุยวิบวับ ยิงทั้งหลุยยิงทั้งแฟนอ่ะ <laughs> นี่กดท่าโชว์ไปหนึ่งทีนี่ เหมือนหล่อ
Thing I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.